สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องนายบัสบัสซิ่งนะครับวันนี้มาพาเซโด
แล้ว ออกมากี่
มาดูรถครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์
โมงกันเนี่ย
มาตีสาม
สวัสดีครับ
ตีสามตีสาม
ตีสาม
เช้าเสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ไม่มาเหรอ
เสียเขา ไม่มาครับวันนี้
อ๋อวันนี้ไม่มา
พอดี ปิดร้านบ่อยพอดีผมเปิดร้านของชำด้วย
ร้านขายของชำ
ประสาน
ดีหรือเปล่าไม่ใช่
เอาคันไหนเลือกเอาเลย
ไม่
จอดเยอะๆนี่
เอา
มีเงิน
ถ้าถูกดีนะต้องเอาตั้งของเรา
ใช่
เขาเขาไปดูหลายคันอยู่ แต่ทีนี้เราจะมาขายตามที่เราได้ก็ประมาณ
อืม แต่ว่าของเขาลงทุนประมาณสองแสนใช่ไหม
เดี๋ยวโต้ลองไปเปิดเครื่องดูดิ
หมายถึงว่าเราให้เงินเขาสองแสนแล้วเขาก็เอาตู้เย็นเอาเครื่อง
เปิดเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นทรง รถแอร์นะครับคันนี้จะเป็นหกล้อแอร์นะครับผม ทรงกล้วยหอมครับ กล้วยหอมเชิดชัยครับ ประตูกลางนะครับแล้วก็มีประตูหน้า
แล้วมันก็เข้ากับเราสบาย ถามพี่เจ๊เจ๊สนใจว่าไปเลย
ต้องมาใส่ตัวนี้ แล้วเรามาเชื่อมใส่
เชื่อมใช่
น้ำดังได้เนี่ย
เครื่องเบนซ์
เราต้องทำเอาน้ำมาใหม่
สูบ
สี่สี่เจ็ด ก่อนก่อนจะเป็นเอกคอมมันเร็วเนาะก่อนจะเป็นคอมมันเร็วเพราะว่าตัวนี้เป็นก่อนก่อนจะเป็นเอกคอมมันเร็ว
นิ่งดี
ดีอู้ต้องวิ่งวิ่งวิ่งผมเหยียบเอให้แกเหยียบวะนะ
ไปล้าง ทำความสะอาดใหม่
ใช่เพราะว่าเนี่ยมันพวก
เทียบงาน
มันคันนี้เขาเป็นวิ่งโรงงานเก่าหรือว่าเขาวิ่งทั่วจีน
ติดงาน เป็นโรงงานโรงงาน คันเนี้ยหนึ่งในสามของ ของชลบุรี
อืม
คันเนี้ยหนึ่งในสาม เพราะ เอฟ ซี เขาเยอะมากรถคันเนี้ย เพราะว่าพี่ พี่เขาเปิดเปิดให้ดูอยู่ ไปดูติ๊กเกอร์หน้ารถเด็ด คันแรกเลยคันแรกที่จะทำ ตัดคอพักออก
เดี๋ยววัดน้ำมันเครื่องวะพี่โต้
นะ
เขาให้วัดน้ำมันเครื่องที่เครื่องเลย
ไปดี
สวยครับผมก็ต้องเอาไปเก็บสีเก็บทำหลายอย่างอยู่ครับ
วิ่ง
ขาดไหม
ไม่ขาดปะ พอดีอยู่
มันกี่แรงเนี่ยพี่คันนี้
ตัวนี้สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบแรง
เบนซ์สี่สี่เจ็ด ตัวเดียวกับของนครชัยแอร์แต่ตัวนี้มันเป็นปั๊มธรรมดา
อืม
ถ้าเป็นเอนครชัยแอร์เป็นไอ้คอมมันเร็ว
อ๋อ
ตัวนี้ปั๊มธรรมดา
ไหนพาไปดูไอ้รอบขางรถหน่อยมีอะไรบ้าง
จากนั้นก็
ก็เนี่ยกันเนี่ย
ไม่มีอะไรมากครับ จะเปลี่ยนก็จะเป็นบางฝุ่นนะครับบางฝุ่น
<laughs>
เออกับอะไรนะถ้าช่างอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
แต่ถังน้ำมันเนี่ยมันสุดนู่นนะ
เออช่างสอง
ไหนโอ้นี่ถังน้ำมันอยู่นี่
เออ อืมประมาณ
เนี่ยแล้ว
ตัวนี้น่าจะ
ถึงขีดไหนล่ะเดี๋ยวดูดิ
นี่ขีด
อ๋อต้องเติมนะนี่
เติมเนี่ย <laughs> ขึ้นเขาไม่ได้ ประมาณสี่ร้อยลิตร ต่ำ
ซื้อกันมาแปดแสนกว่า
โอ้นี่
power ตัวล่าง
ห้องเก็บของครับ อ๋อ มี power ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้
power
power อะไรซับบีทเนาะน่าจะซับบีทนะนี่
อืม ของซับของซับ
ขาวแล้วกันแดง
แต่เขาไม่ได้ต่อมั้ง
มันเขาไม่ได้ต่อเขาไม่ได้ต่อ
มี power ซ่อนเลยครับห้องเก็บของก็มี power ซ่อนตรงนี้
เออนี่แหละมองนอนมองนอน
เอาอะไรเนี่ย
เออแต่นอนแล้วเขา
เองเองไง โคตรใหญ่อะแม่ง
เนี่ย
แล้วตู้ลำโพงเขาไว้ตรงไหนตู้ลำโพง
นี่ไงตู้ลำโพงอยู่
อ๋อ ตู้ลำโพงไม่แอบอยู่นี่
นี่นี่หนึ่งตู้แล้วก็นี่
โอ้นี่ตู้ลำโพงอยู่นี่
หน้าน่าจะเป็นหน้าสิบห้านะ น่าจะเป็นหน้าสิบห้า
สิบห้าสี่ดอกมั้งนี่
ใช่
power ตัวใหญ่เลย โอ้นี่ห้องล่างสบายเลยครับติดแอร์
สบาย
บ้านได้สบายครับ
ดูได้เลยจะไปดูติดเครื่องได้เลย
วัด เอาลอง โอ้
โอ้ยมีนี่อะไรเว้ย
โอ้ไม่ใช่แสนเอาเนี่ย
ถามไอ้นี่ก่อนนะถามไอ้หมูให้แน่ใจก่อนนะ
จัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดราคาไอ้หมูด่าอีก
ว่าอะไรนะ
ตกลงมันรถผมมันรถไอ้หมูก็ไม่รู้เลย
ถือใจบ่ถือใจบ่
ลองติดเครื่องดูติดเครื่องดูได้เดี๋ยวว่างกันเด้อ
ฮะ เฮ้ยงามเลยท่านนี่
โอ้
ตอนนี้ว่าโอ้แต่ท่านนี่เป็นประตูกลางนะมีห้องน้ำนะแจ๋วเลยแหละ
ภายในยัง กำมะหยี่ครับ
สูงไปไหนก็สิเอานี่ดิ แต่คันนี้มันเป็นไอ้ช่วงล่างอ่าฮิโน่ ฮิโน่ แซด เอ็ม
มีประตูเดียวนี่คันนี้
เป็นไอ้เขาควาย
คันนี้น่าจะมีประตูเดียวครับ ลงไปดีกว่าเราไปดูรอบๆดีกว่าครับ นี่
เอาไปได้
พอใจไหมเซโด
ได้ครับได้อยู่
ขับกับเองแน่นอนนี่
เขากับเองเลย
<laughs>
ได้ได้
ก็ไม่ต้องมาช่วยกันหลายอย่างพวกเนี้ย
เดี๋ยวรอเวอร์ชันก่อน ตาเครื่องนี้นะ
ได้ได้วัดน้ำมันเครื่องแล้วลองสตาร์ทเครื่อง
ตอนนี้เราตอนนี้เราปิดไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมพาเดินชมภายในครับ นี่คอนโซลครับ
ไฟนี่
คันนี้จะเป็นบันไดกลางนะครับผม
ได้
บันไดขึ้นตรงกลางครับ นี่คอนโซลก็เรียบๆครับผมรถวิ่งโรงงานนะครับคันนี้ รถแอร์ครับ เขาถ่านมันทำไม นี่ภายในครับ ก็เรียบๆครับผมแต่เราก็ต้องไป ใส่เครื่องเสียงทำ เดินระบบใหม่ทุกอย่างครับผม ภายใน
ลงได้เลยมันแตกมาใช้ได้อะ ไปนั่งให้ดีอยู่ นั่งกี่ว่างกี่ว่างนะ
นี่เสี่ยโด้ลองสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม ภายในก็เรียบๆครับ ก็สวยครับผมเดี๋ยวต้องเอาไปบูรณะใหม่นะครับ ครับผมก็สวยงามครับผมเดี๋ยว ตอนไปเช็คเครื่องเสียงเช็คอะไรแล้วผมมาอัปเดตคันนี้ให้ดูใหม่นะครับผมว่าเขาเสี่ยโด้จะไปทำอะไรบ้างนะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ